ทำการแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับงาน MAMA Award 2025 แล้วก็น้องๆได้รางวัล Fan Choice ด้วยนะว่าเป็นปีที่ 2 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเบม่อนพูดถึงการแสดงของน้องๆเบม่อนค่ะ ซึ่งระหว่างที่แอนนำเสนอคลิปนี้นะคือแอนก็ไม่แน่ใจว่าที่จะมีเพลงที่บอกว่าน้องแพรน้องอายอนแล้วก็น้องโรราจะร้อง Golden เนี่ยจะร้องหรือเปล่านะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่นำเสนอคลิปนี้หมายถึงว่าคลิปนี้นะคะ ก็คือเขาก็ยังมีการไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรอย่างไรนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีมีหลังจากคลิปนี้ถ้ามีเนี่ยแอดคงจะได้นำเสนอนะคะ ถ้าหากว่าน้อง 3 คนขึ้นไปร้องนั่นนะ แต่ล่าสุดค่ะสำหรับ part รวมวงทุกคนนะคะน้องๆเบม่อนเลือกเพลง We Go Up แล้วก็เพลง DRIP 2เพลงติดต่อกันไปทำการแสดงข่าวเลิศมาก ชุดก็คือเป็นชุดที่น้องๆขึ้นมารับรางวัลนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าดีต่อใจกระเหิมมากทุกคนเอ๋ยเรียกได้ว่าแต่ละคนคือสวยมากก่อนอื่นนะคะ เสียงก็จะเต็มไม่ตื่นเวทีคือน้องๆเบม่อนทำได้ดีอยู่แล้ว ซึ่ง performance วันนี้นะคะ ก็เดือดสุดๆไปเลยนะจ๊ะหลากหลายวงนะคะ เข้าร่วมทำการแสดงเรียกได้ว่าปังมากขนลุกสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เก่งกันมากๆ วันนี้น้องๆทำได้ดีกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปเต็มนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆไปชมที่หน้า X หรือว่าอะไรแบบนี้นะอุ้ยน้องชีของเราวันนี้ก็แต่งตัวด้วยลุคสวยเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆเลยนะคะ เป็นชุดสีเทาๆใช่ไหมเป็นเสื้อกล้ามกึ่งเกาะอกนะ เพราะว่า accessory เยอะมาก detail ชุดลูกสาว แล้วก็เป็นชุดสีเทาไล่ระดับสีกันนั่นเองค่ะน้องๆเบม่อน น้องแพรของเราวันนี้นะคะ ก็มาด้วยลุคแบบว่าเสื้อสีดำมีการเล่นกิมมิคบริเวณเอวคล้ายกับเข็มขัดนะคะ แล้วก็กระโปรงน้องก็เป็น detail แบบลุคเจ้าหญิงอะไรแบบนี้เลิศสุดๆไปเลยละค่ะ ซึ่งตอนนี้แม่ๆแฟนคลับเขาก็บ่นกันนะหน้าไทม์ไลน์ในเพลง Golden จ้าคือเมื่อวานมีการ spoil กันไปแล้วว่าน้องๆเบม่อนนะคะ จะมีการร้องใช่ไหมแต่ว่าแอมไม่แน่ใจว่าจะอย่างไรนะ เดี๋ยวคงต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เมาส์มอยค่ะ น้องๆเบม่อนทำการแสดงใน part รวมวงนี้ก็คือทั้ง DRIP แล้วก็ We Go Up ทำได้ดีมากๆขนลุกสุดๆ แล้วก็เก่งกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มุมกล้องต่างๆของน้องๆคือเป๊ะมาก จากกล้องไหนๆก็เอาอยู่จริง ๆ ค่ะ วันนี้เก่งกันที่สุดเลยค่ะแม่ๆ เดี๋ยวถ้าหากว่าเขามีการแสดง Golden จริง ๆ นะคะ คงจะได้เห็นกันเนาะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเบม่อนนะคะสำหรับการแสดงด้วยการหวีดน้องๆที่หน้า X กันเยอะๆนะ แล้วก็ในงานเนี่ยมันจะมีคลิปค่ะที่แม่ๆแฟนคลับเขาเอากล้องมือถือไปถ่ายนั่นแหละอยู่ด้านใน ถ้าแอดมีเดี๋ยวจะนำมาเมาส์มอยนะจ๊ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเบม่อนทำถึงจริงๆ ท่อนแรปท่อน high note นะคะ ก็สุดจริงๆ ให้อารมณ์ในการฟังเพลงสะใจมากยิ่งขึ้น เดือดสุดๆ แล้วก็เก่งมากๆเลยนะ คือว่า stage collab นี่กลัวจริงๆเลยนะ <laughs> กลัวโดนยกเลิกนะคะ อย่างไรก็รอติดตามค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเบม่อนด้วยนะจ๊ะสำหรับรางวัล Fan Choice ค่ะ ยินดีด้วยมากๆ เก่งเป็นที่สุด performance จัดเต็มจริงๆจ้า